สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาชม replay รถถัง เอ็ม สี่ Sherman กันนะครับ <coughs> ขอโทษทีที่พี่หายไปนานมากตั้งเดือนกว่า ต้องขออภัยจริงๆ พอดีเคลียร์งาน วิชาคณิตโหด วิชาคณิตกับวิชาวิทย์อย่างโหดเลย ต้องขออภัยจริงๆ วันนี้เราจะมาชม replay รถถัง เอ็ม สี่ Sherman กันนะครับ มีแนวทางการเล่นเล็กน้อยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่า replay เป็นยังไง เราจะมาชมกันว่า ผมใส่อะไรไปบ้าง ในการรบของ เอ็ม สี่ Sherman tier ห้า รถถังกลาง อันแรกคือ ชุดซ่อมสารพัดประโยชน์ ชุดเครื่องมือ ชุดปฐมพยาบาล อันนี้เลือกเปลี่ยนได้ตามใจเลยนะครับ เปลี่ยนจากอันนี้มามาซื้อเชื้อเพลิงมาตรฐานก็ได้นะครับ เร็วดี ส่วนกระสุน ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ที่ผมเล่นอยู่คือ เอ กระสุนเจาะเกราะ ห้าสิบ ลูก กระสุนระเบิดแรงสูง สิบ ลูก ส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับ เลือดของ เอ็ม สี่ Sherman หกร้อยห้าสิบ ความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบ อัตรายิงต่อต่อนาที เจ็ดจุดหก คือยิงออกได้ เจ็ด นัด การเจาะเกราะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เกราะ แปดสิบสามจุดเจ็ด ความเร็ว สามสิบสอง การหมุนองศา ห้าสิบสี่จุดสองสาม เกราะด้านหน้าป้อมปืน แปดสิบห้า ด้านข้าง เจ็ดสิบ ด้านหลัง หกสิบห้า ตัวถัง หกสิบ ด้านข้าง ห้าสิบ ด้านหลัง สี่สิบห้า โอกาสติดไฟไหม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะการมองเห็น สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ การซ่อนตัว สามห้า ยี่สิบเก้า เก้า ความเสียหายต่อนาที หนึ่งพันสองร้อย เวลาการบรรจุ แปด วินาที ตีกลมๆ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ย เจาะเกราะธรรมดา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เจาะเกราะผสมแบบแข็ง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ระเบิดแรงสูง สี่สิบสอง ความเสียหายโดยเฉลี่ย เจาะเกราะ หนึ่งร้อยหกสิบ เจาะเกราะผสมแบบแข็ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ระเบิดแรงสูง สองร้อย เวลาการเล็ง สี่ วิ การกระจายกระสุนที่ หนึ่งร้อย เมตร ศูนย์จุดสามสี่หนึ่ง มุม มุมกดขึ้น ยี่สิบห้า ลง สิบสอง ความคล่องตัว เดินหน้า สี่สิบแปด ถอยหลัง สิบแปด ความเร็วเฉลี่ย สามสิบสอง อืม อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบเก้าจุดหนึ่งสอง อัตราการหมุนตัวถัง ห้าสิบสี่จุดสองสาม กำลังเครื่องยนต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า แรงม้า เราจะมาชมรีเพลย์แรกกันนะครับ ผมมีสองรีเพลย์ที่จะมาให้ดูกันนะครับ เริ่มจากรีเพลย์แรก นอมังดี รอบนี้ผมเดินทางมาที่เลนไลท์แทงค์นะครับ มาซุ่มยิงรถถังมีเดียมแทงค์ เผื่ออาจจะได้ ซึ่งเกมนี้ผมแพ้นะครับ ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ หรือจะไป รอบนี้ผมซุ่มยิงอยู่นะครับ ซุ่มยิง ร้อยห้าสิบห้า เม็ดแรก ไฟติดด้วยนะครับ เรียบร้อยฮะ เค วี สอง แตก อุ๊ย กันกระสุนได้จากรถถังคันไหน โอ้โห โดนอีกแล้ว เฮลแคท ยิง ผมไม่กลัวครับ จริงๆ เป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับ เล่นแบบนี้ ผมตอนนั้น รีบเกินไป ไปดูเกมที่สองกันต่อครับ เราอยู่ในสถานที่ยูคอนกันนะครับ รอบนี้ผมก็มาในเลน Light Tank Medium Tank นะครับ แอล ที เอ็ม ที รอบนี้ผมเจอเลียวผาดสองคัน Light Tank เยอรมัน สุดเก๋า ที่ damage เอาเรื่องใช้ได้ ผมซัดไปหนึ่งเม็ด ร้อยหกสิบเอ็ด กัน damage ได้สองร้อย เข้าไปอีก ร้อยหกสิบหก นะครับ อือหือ แตกแล้วครับ เลียวผาดคันแรก ที สามสี่ ก็บุกยับ อืม อู้ เจอรถถัง ที่อยู่ในกิจกรรม อืม ร้อยเจ็ดสิบสาม พลรถถังบาดเจ็บ รอบนี้ผมเจาะไม่เข้า เข้าไปร้อยห้าสิบสาม รอบนี้ผมชาร์จครับ เหลือสองคันสุดท้าย คลิปนี้ผมลง โอ้ ยิงลงพื้น เรียบร้อยครับ ที สาม ที สามสี่ เก็บให้ผม ตอนนี้เหลือเชอร์ชิล แปดสิบเก้า หน่วย ชนะแล้ว ไม่น่ามีอะไรมาก รอบนี้ก็จบไปกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปเล่นรถถัง Tier ห้า เอ็ม สี่ เชอร์แมน รถถังกลางนะครับ สำหรับคลิปที่ผมมาลงในวันนี้ คือคลิปที่ให้คุณผู้ชมไม่ลืมผมนะครับ ต้องขอโทษที่หายไปนานจริงๆ ผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้อีก แต่อาจจะมีอีก แต่อาจจะไม่ได้นานเท่าหนึ่งเดือนรอบ รอบนี้แล้ว รอบนี้ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด เพื่อน้องๆ เพื่อเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะมาเข้ามาดูนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย